จี พี เอส ของ JVT จะมี สอง สีนะคะ มีสีดำและก็สีเทา ฟังก์ชันการใช้งานและตัวเซิร์ฟเวอร์นะคะ เหมือนกันต่างกันแค่สีค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ สายสีแดงจะใช้ต่อกับไฟบวกของรถ และต้องมีไฟจ่ายตลอดเวลาค่ะ สายสีดำใช้ต่อกับ ground รถ หรือว่าขั้วลบนั่นเอง หลักๆใช้ สอง เส้นนี้ในการต่อไฟเข้าให้ จี พี เอส ค่ะ ส่วนสายสีส้มและสายสีเหลืองตัวนี้ต่อหรือไม่ต่อก็ได้ สายสีส้มนะคะ ถ้าต่อให้ต่อกับจุดที่มีไฟจ่ายตอนสตาร์ทรถนะคะ หรือว่าไฟ เอ ซี ซี ตัวนี้จะทำให้รู้นะคะว่ารถสตาร์ทอยู่หรือเปล่า ส่วนสายสีเหลืองจะใช้ต่อกับรีเลย์ กรณีต้องการให้ จี พี เอส สั่งดับเครื่องหรือตัดสตาร์ทรถ แนะนำว่าให้ช่างติดตั้งให้ค่ะ แต่ถ้าไม่ต้องการยุ่งกับระบบไฟรถ เราก็ต่อแค่เส้นไฟเข้าบวกลบแค่นี้นะคะ ก็ใช้ติดตามอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตัว จี พี เอส ใช้คู่กับซิมนะคะ แนะนำเป็นซิมแบบเติมเงิน ลงทะเบียนซิมแล้วก็สมัครโปรเน็ตให้เรียบร้อยค่ะ จะใช้ของ True ดี แท็ก หรือ เอ ไอ เอส ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราเอาซิมไปใส่ที่ตัวเครื่อง จี พี เอส นะคะ สังเกตรอยบากนะคะ ก็จะใส่ทางนี้ ถ้า จี พี เอส มีปัญหาตำแหน่งไม่ตรงให้ลูกค้าทำอย่างนี้ค่ะ ให้ลูกค้าแกะซิมออกจาก จี พี เอส เอามาใส่มือถือ และเปิด YouTube ดู ถ้าดู YouTube ได้ปกติแปลว่าเน็ตเรายังมีอยู่ อันนี้ดูตำแหน่งได้ปกติค่ะ แต่ถ้าดู YouTube ไม่ได้แปลว่าเน็ตหมดแล้ว วิธีแก้คือสมัครโปรเน็ตเพิ่มค่ะ ตอนทดสอบลูกค้าต้องปิด Wi-Fi ด้วยนะคะ เข้ามาที่แอปนะคะ เราจะใช้เป็นแอปตัวนี้นะคะ One Way Tag ดาวน์โหลดมาแล้วก็เข้าสู่แอปได้เลย บัญชีข้างบนนะคะ ตรงรูปคนจะมีรหัสแปะไว้ให้ที่หน้ากล่องนะคะ ส่วนรหัสด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งถึงเลขหกค่ะ กรอกเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบค่ะ ก็จะเข้ามาหน้านี้ค่ะ ให้กดคำว่าแผนที่ที่อยู่ขวามือนะคะ ก็จะมาหน้าตำแหน่ง จี พี เอส นะคะ เข้าสู่ระบบครั้งแรกนะคะ ตัวรถจะเป็นสีเทา เดี๋ยวรอให้ตัว จี พี เอส นะคะ จับคลื่นสัญญาณจูนกันก่อนสักพักหนึ่ง ตัวรถจะกลายเป็นสีน้ำเงินค่ะ แบบนี้ดูตำแหน่งได้แล้วค่ะ จี พี เอส ออนไลน์แล้ว ถ้ารออยู่นานแล้ว จี พี เอส ไม่ยอมออนไลน์สักที ให้เช็คตอนติดตั้งค่ะว่าเราติดตั้งเนี้ยไฟเข้าเรียบร้อยดีไหม ตัว จี พี เอส มีไฟขึ้นหรือเปล่า ถ้าไฟสีแดงไม่ขึ้นที่ตัว จี พี เอส นะคะ แปลว่าไฟไม่เข้าค่ะ วิธีดูภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวรถจนขึ้นแบบนี้ สังเกตสัญลักษณ์ฝั่งขวาบนนะคะ อันที่สี่ค่ะ เป็นรูปคนยืนให้คลิกเข้าไป ก็จะสามารถดูภาพจากดาวเทียมเหมือนในคลิปรีวิวได้แล้วค่ะ วิธีตั้งเขตวงกลมแจ้งเตือนนะคะ สังเกตมุมบนซ้ายรูปรั้วนะคะ ให้คลิกเข้าไป จะมาหน้านี้ค่ะ สังเกตจะมีวงกลมนะคะ อยู่รอบรถเรา สามารถเลือกระยะได้นะคะ ว่าเราอยากได้วงกลมกว้างแค่ไหน เลือกระยะได้แล้วให้กดด้านล่างขวาคำว่าบันทึก เขาก็จะให้เราตั้งชื่อค่ะ ส่วนตัวเลือกตัวนี้นะคะทางร้านแนะนำให้แจ้งเตือนทั้งตอนเข้าแล้วก็ตอนออกเลย ก็คือถ้ารถเข้ามาในวงกลมหรือออกจากระยะวงกลมก็คือแจ้งเตือนทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าต้องการให้แจ้งเตือนตลอดทุกครั้งนะคะ ให้เอาสวิตช์ตัวนี้ออกด้วยนะคะ ปิดไว้ แล้วกดตกลงค่ะ ต้องการดูการติดตามแบบในคลิปนะคะ ให้เลือกอันที่หนึ่งที่ชื่อว่าการติดตามนะคะ คลิกเข้าไปจะมาหน้านี้ เราสามารถสลับไปดูแบบเห็นหลังคาบ้านได้ค่ะ จุดสีน้ำเงินคือตำแหน่งของเรานะคะ ส่วนรูปรถคือตำแหน่งของรถค่ะ จะมีเส้นสีน้ำเงินเชื่อมกันอยู่ เมื่อรถขยับนะคะนี่ค่ะ ก็จะขยับไปแบบนี้เลยค่ะรถขับออกไปแล้วนะคะ ก็จะมีการขยับนะคะ เรื่อยๆ เราก็จะรู้ระยะห่างเลยค่ะว่ารถกับเราไกลกันแค่ไหน ต้องการตามหารถนะคะ ให้ จี พี เอส นำทาง คลิกตรงที่ตำแหน่งรถ สังเกตสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วเราก็เลือกเลย อันนี้เลือกเป็น Google Map ค่ะ เข้ามาตัวนี้ ก็จะเป็น Google Map ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นำทางให้เราไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขับตาม Google Map ไปเลยค่ะ รุ่นนี้ดูย้อนหลังการเดินทางได้นะคะ ให้คลิกอันที่สองค่ะว่าการติดตามค่ะ จะมาหน้านี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการดูตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ตั้งค่าได้เลย แล้วก็กดที่ตกลงค่ะ ก็จะขึ้นประวัติการเดินทางค่ะ ว่ารถของเราไปที่ไหนมาบ้าง ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ